ตอนนี้ผมตั้งร้านแล้วครับ
ผมยาก
ถนนคนเดินลพบุรีครับ ยังไงไปดูโปสการ์ดพ่อค้าแม่ค้าเริ่มตั้งกันหมดแล้วนะครับ
มันเป็น
เริ่มมาตั้งกันแล้ว
ห้องใครห้องมัน
เอาผม
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมมาขอหลบแดดนะเลยตั้งขวางอย่างเงี้ยเดี๋ยวรถมาก็ยกได้ง่ายครับ ก็มีเนี่ยครับที่วาดมามีปางสามยอด มีองค์พระนารายณ์ที่ฝรั่งเศสมาส่งสารแล้วก็แกล้งองค์นารายณ์ให้ก้มตาวิชาเยนมาห้าม แล้วก็มีประตูชัยประตูผี มีกำแพงท่าโพนะครับ ตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดเลยสุดไป ก็เลยเดินไปอีกสักพักหนึ่งก็จะอยู่ในป่านะครับ กำแพง ท่าโพครับ แล้วก็ทุ่งทานตะวันเขาโดเขาจีแลครับ แล้วก็มีวงเวียนพระนารายณ์แล้วก็มี เจ้าพ่อสรรพการนะครับ เนี่ยครับ ของจริงอยู่เนี่ยครับพ่อสรรพการ นะครับ ก็สเก็ตเร็วเก็บมาครับ แล้วก็ มีรถไฟโบราณหน้าสถานีรถไฟนะครับ แล้วก็มีปราสาทพระเจ้าเหา แล้วก็มีสระแก้วลพบุรี มีท่อน้ำโบราณ แล้วก็มีกำแพงวังไกลๆนะครับ ในวังนารายณ์นะครับ แล้วก็มี ทางรถไฟลพบุรีครับ แล้วก็มี บางแขกนะครับ อยู่ตรงนู้นในเมืองนะครับ แล้วก็มีบ้านพักวิชาเยนนะครับ ตาวิชาเยนตาวิชาเยน โอเคครับ แล้วก็มีรถครับที่ขวางทางครับ แล้วก็มีลายแกหินบายนนะครับ เป็นท่าลำลพบุรีเลย เนี่ยลายแกหินบายนมีสองภาพนะครับ เป็นท่าลำลพบุรี แล้วก็มี โรงเลี้ยงม้านะครับ โรงเลี้ยงช้างจะอยู่ทางด้านนี้ของโรงเลี้ยงม้า อันนี้ก็เป็นโรงเลี้ยงม้า ด้านนี้โรงเลี้ยงช้าง แล้วก็ถัดจากโรงเลี้ยงช้างก็จะเป็นปราสาทพระเจ้าเหาอยู่ในวังลพบุรีเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็มีกำแพงหน้าราชภัฏเทพสตรีในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ หน้าราชภัฏนะครับ ในค่ายทหารนะครับกำแพงเมือง สวยมากครับ เป็นซากกำแพงเมือง โอเคครับ ผมวาดต่อแล้ว เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นรูปอะไร เดี๋ยวผมลบให้เขาก่อน โอเคครับ หลบแดดให้เขาก่อน โอเคครับหยุดแล้วรถวิ่งกันเต็มเลย ขอให้พ่อสำคัญคุ้มครองครับ ปางสามยอด เดี๋ยวก็มีรถไฟวิ่งผ่าน โอเคครับ ผมนั่งไหว้ก่อนครับ <laughs> มาหลบแดดขอใส่ขอหลบแดด โอเคครับ อยู่สองคนเดินลพบุรีครับ มาวาดแล้ว <laughs> มันหล่อแหละ ยุคนี้มันหล่อครับหาตั้งใส่ฟันครับ ครับถนนคนเดินลพบุรีครับไปแล้วจบที่ อะไรนะชอบภาพไหนอะภาพใหม่จบที่ภาพใหม่ทั้งหมดเลย โอเคครับ อยากยังไงต้องมาดูรูปด้วยตานะครับภาพเขียนต้องมาดูรูปด้วยตาเพราะจะ ภาพถ่ายจะตัดอารมณ์ภาพวาดไปนะครับจะเก็บเข้มอ่อนไม่ได้หมดนะครับ โอเคครับต้องมาดูด้วยตานะครับงานศิลปะต้องมาดูด้วยตาครับถนนคนเดินลพบุรีครับเปิดร้านแล้วครับหยุดแล้ว มาเดินกันนะครับมีความสุขกันทั้งโลกเลย ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ที่ให้ทำงานขอบคุณสวนอาหารข้าวเลี้ยงข้าวหอมที่มาส่งขึ้นรถไฟ2 บาทมาในเมืองขอบคุณรถดงที่ส่งมาบิ๊กซีครับ โอเคครับวาดรูปแล้ว ถนนคนเดินลพบุรีครับ